บ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ใครจะเป็นแชมป์สาย B ครับ เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยหรือว่าโซรุส อักบาริมาเลกิชิจากอิหร่านครับ เดี๋ยวตามชม โอ้โห
อืมจะมุดครับมา เข้านิ่งมาอยู่กับที่แล้วครับถีบไปวนไปครับ มาสอบเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยจากอุบลราชธานีนะครับ
โดนหมัดขวาไปโอ้โห
โอ้ยนี่ครับระวังนะครับระวังครับแข้งหน้า เฉียวเฉียวกระโดงคางแล้ว หมุนนิ่งจริงๆครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ออกซ้ายปลายขวาไปเรื่อยนะครับ โอ้ยตั้งศอกครับต้องระวังนะครับ ศอกหน้าศอกหลังครับ เราดูสู้ในเลยครับสู้ในเลยครับ เอาครับโอ้กล้าศอกประหลอดจริงๆครับ เอาครับหนีได้หนีไปเพชรนรินทร์
ขยับเดินเดินขึ้นเลยครับเพชรนรินทร์โอ้โห
โอ้ยเอาไม่มีทรงมวยนะครับ จับ แทงโอ้ยโดนเข่าครับเพชรนรินทร์
โอ้โห
โดนแข้งอีกเอา โอ้โหไม่ธรรมดาซะแล้วครับอิหร่านรายนี้ ข้อสำคัญได้สองกาดครับแม่ดูจะเปรี้ยเปรี้ยไปเหมือนกันครับเพชรนรินทร์ท้อไม่ได้นะครับ
โอ้โห นี่ครับได้แล้วก็รวบมาตีโอ้โหเข่าซ้าย ต้องบอกว่าแทงโอ้ยเจอศอกครับลูกนี้ครับ
โอ้ ยเจอศอกหน้าครับนี่นะครับ โอ้เพลินไปหน่อยครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ เชื่อว่าแฟนๆทางช่องแปดวันนี้จะจำชื่อนี้แน่ครับ
ครับ
อ่าครับต้องต่อยครับต้องต่อยครับมีทางเลือกไม่เยอะแล้วนะครับโดนนับยกสองด้วยเอาครับ
เอาเอายังไงครับ
บิดให้หมดเลยครับ มีเท่าไหร่หน้าตักต้องใส่ครับมีเท่าไหร่แทงสองเม็ด
โอ้โหเจอซ้ายครับ นาทีครับ เข้าไปตีโอ้โหตีสวนครับดูครับโอ้โห
อ่าครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้หมดครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ทุกหน้าครับเอาครับ
แทงถึงหน้า
เรี่ยวแรงพละกำลังกระดูกนี่แหละครับเอาแล้วครับมาดูภาพช้าครับนี่ครับตั้งศอกเข้าไป โอ้เข้าโฟกัสพอดีครับงัดนะครับโอ้โหแป้ป้อแป้เหมือนกันครับท้ายๆของโซรุส นั่นแหละครับแทงซ้ายแทงซ้ายถอยเลยครับเอาครับยังพอมีเวลาครับเพชรนรินทร์แต่ต้องระวังครับลูกตั้งศอกนี่เก่งมาก
ต้องเดินเข้าใส่ครับ นี่ครับต้องตีต้องจับต้องคีบให้อยู่ครับโอ้โหดูครับต่อยหมัดก็คล่อม
ประภายิมนะครับแทงสวนเลยครับนี่ครับไม่ต้องชีพอย่างนี้ครับ เหมือนกับศอกสุรุตนะครับ ตั้งรอไว้แล้วอ้าวตั้งรอไว้แล้วแทงเข้าไปอ้าวครับ อ้าวครับสนุกครับบี้แล้วครับเพชรนรินทร์อ้าวต้องระวังครับระวังหมัดหน้าครับ หมัดกับศอกแลกกันเลยอ้าวโดดโดดโดดครับเพชรนรินทร์ อ้าวเข้าแทงอ้าวมาลากมาเทียบอีกทีหนึ่ง
แหม่ไปแต่งตัวช้านะ
สมศักดิ์ศรีครับมวยรอบโกโบเฮาชิงชนะเลิศ
โอ้โหเจอหมัดซ้าย เอาไปครับศอก
โอ้ อ้าวครับกระดูกนี่โอ้
โอ้โหเจอเข่าครับ
ยังไงครับตีเข้าตรงไหนครับ แม
น่าจะต่ำกว่าเข็มขัดนะครับ
่ ก็มองไม่ชัดนะครับ แม่ถ้าโดนจริงๆนี่คงวิ่งทั่วโลกไปแล้วครับคุณมารุตนี่ครับ เห็นแบบนี้ โอ้ยต้องต้องอ้าว
หาจุดเจอแล้วต้องย้ำให้ได้นะครับ
อ้าวไปครับไม่เดินไม่ได้ครับเพราะเจ้าตัวนั้นโดน
Blue corner โซโรนอักบาริมาเลกิตี